น่าจะหมายถึงการได้เล่นเกมนี้ทำให้เรารู้ว่าแบบคนโบราณเนี่ยที่เขาสร้างอะไรเจ๋งๆได้เยอะเนี่ยอันดับแรกเลยนะต้องว่างก่อนเลยเว้ยนี่ถ้าไม่เกรงใจจะทำเมาส์รัชมอร์ตรงนี้แล้วนะแบบขุดเป็นหน้าประธานาธิบดี สร้างต่อจากตัวโดโจของเราเมื่อวานต้องทำนั่งร้านเลยทีเดียว การก่อสร้างสิ่งนี้ ค่อนข้างจะมีความอลังการ ได้ว่ะมาแล้วมาแล้วว่ะ คานว่ะ คานเยเวสว่ะ
ตกลงเราเป็นชาวตะวันออกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องเอา
เราหลงมาอยู่ที่ <chuckles> ดินแดน
เราเป็น แอฟริกัน เราเป็นแอฟริกันที่ขึ้นเรือมาลงผิดเกาะมาลงที่ฝั่ง สวีเดนนะ แล้วก็เสือกมีจิตวิญญาณความเป็น
แล้วก็เสือกวีฟด้วย
Asian spirit อยู่ภายในนะ
<chuckles> วีฟเฉย
โอเคฉันทำคานเสร็จเรียบร้อยแล้วพอมีโครงหลังคาแล้วค่อยดูเป็นห่วงซุยน้อยลง ตอนแรกนะเนี่ย <laughs> ขุดมาเป็นแอ่งแบบเนี้ยแล้วมีแท่นหินแบบเนี้ย ใครเห็นก็รู้เลย พูดเป็นเสียงเดียวว่าห่วงซุย นี่เป็นการก่อสร้างที่เสี่ยงมากช่างสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ต้องปีนกันอย่างนี้เลยนะ
<chuckles>
สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งลุงเบนได้กล่าวไว้ตั้งแต่สมัยไวกิ้งแล้วนะ ต้องมีคานขึ้นมารับอีกชุดแน่เลย
ดูดีนะ
อะไรประมาณนี้ ดูดีใช่ไหมอันนี้มองจากมุมไหนอยู่ หรือ
มองจากในส
ใน stream อ๋อ เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย monster อย่ามาตีสิ่งที่กูสร้างสรรค์ดิวะ เดี๋ยวจะไปรวมเป็น playlist ไว้ใน YouTube เลยนะครับ จะเป็นตั้งแต่ อันแรกที่เฮียแอลสร้างก่อนหน้านั้นที่เป็นโดโจนะตรงนี้ทำเป็นลานประลองวัดเส้าหลินครับนี่อันนี้คือโครงหลังคา พื้นฐานมีอาเสรัดรอบก่อนแล้วตั้งดั้งขึ้นมาแล้วข้างบนเป็นอกไก่คือความรู้สถาปัตยกรรมแบบ พื้นถิ่น ใช่คือแบบ
ยังเหนื่อยเลย
พวกคนโบราณที่สร้างแบบนอตเตอร์ดัมได้นี่กูนับถือ กูนับถือจริงๆนะ นี่ขนาดเรานั่งอยู่ในห้องเรารู้สึกเลยว่าแบบใช่ยุ่งยากชิบหาย
เปิดแอร์ด้วยนะ
ใช่เปิดแอร์ด้วยนะ
<chuckles>
ถ้าสีน้ำเงินคือเป็นโครงสร้างเลย
เสียงก็คือเป็นโครงสร้างได้เลย เป็นโครงสร้างได้อ๋อโอเคเข้าใจแล้วอ๋อสีเขียวคือ
ใช่ครับ
สีเหลืองคือโอเคอยู่ไม่อยู่แล แต่ยังไม่ถึงจุด yield point
ครับยิวคือแดงครับ
แดงคือจะไปถึงจุด yield point แล้วเขาเรียกว่าโครงสร้างวิบัติแล้ว ภาษาวิศวกรรม
ครับ
เฮ้ยหลังคานี้สุดยอดมาก
ไม่มีอะไรครับ
กู ไม่รู้จะพูดไง
Workbench อันไหนที่ใช้งานได้ครับ ที่มีอัปเกรด
ข้างบ้านครับพี่
อ๋อโอเคเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวใช่ไหมมีอะไรถามอีกไหม ไอ้ทาส
ไม่มีแล้วครับกระจ่างครับ
<laughs>
เรียกได้ว่ากระจ่าง
ก็จะโอเคแล้วก็ตรงนี้ มันจะต้องมีเป็นค้ำยันที่ยื่นออกมา 45 องศาเฉียงออกมาจากตัว
เปิด XL
อาคาร โอ้ไอ้เหี้ยหลังคาตับบนมันต้องเอาออกนิดนึงว่ะ
เริ่ม XL
proportion มันไม่ได้
มีเตียงน้ำปะ
จะ <laughs> อันนี้ยุคไวกิ้งนะครับพี่
โตโตโต
ครับ
ต่อไม้วะ
เจออะไร
ต่อไม้
ก็เขาตัดไม้กันเฮี้ยนเลย
เออนี่ก็ต้องมาตัดตอไม้ทิ้ง
<laughs> เป็นคนแบบไม่ได้ใช่ไหมเห็นไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้ไง
เออ เห็นไม่ได้ใช่เห็นไม่ได้
เนี่ยผมจะเปลี่ยนละผมเพิ่งรู้ว่า
เออ ไม่หาง่าย
สถาปัตยกรรมเราคือแบบปัญหาใช่
หาง่ายกว่าเยอะเลย forward แถวเนี้ย
ใช่ครับเราต้องเปลี่ยนวัสดุไปตามพื้นถิ่น
ใครเขาทำงานกันมา
อืม <laughs> นี่โกรธอะไรเนี่ย เดินมาก็มาทุบ เนี่ยหลังคาเสร็จแล้วเหลือแค่อัฒจันทร์แล้วปะ เดี๋ยวผมสร้างอัฒจันทร์เสร็จก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผม ขอคานอยู่นิดเดียว ให้มันถูกเทคโทนิกทางสถาปัตยกรรมนิดนึง ได้ครับได้ครับ
ดีมากดีมาก
<laughs> นี่
รีบทำงานรีบทำงานทำงาน
โอ้ย
เครียดเหรอครับ
เครียดเครียด
นายทาสด้วยว่ะ
เดี๋ยวนี่เซิร์ฟกูนะ มึงมาจากไหนเนี่ยอะ ไอคนเถื่อน
อย่าเถียง
ไอคนเถื่อนโอ้ย
อย่าเถียง
ดู
ดูอีก
นี่ขนาดเกมมันยังไม่มีแซ่เนี่ย
อ๋อยังไม่มีแซ่เหรอ
ไม่ใช่คนจีน
ถ้าเกมมีแซ่
ไม่
นี่เกมเนี้ย
ใช่คนจีนนะ
นี่โดน
จะมีแซ่เป็นคนจีน
ไม่ทันกูเล่นไปก่อนแล้ว
คุณภาพครับ
ครับผมแอลไม่ตอบโต้อะไรเลยนะครับไม่พูดอะไรหน่อยเลยเลยครับอ่ะ
เฮียเมาพี่
ไม่
<laughs> ยอมรับตรง
มีความเห็นเลยครับ
พี่ครับพี่ครับ ทำไมตรงนี้ต้องมีคานด้วยครับพี่ครับ
นายไม่เข้าใจหรอก คือเขาเรียกว่าเทค
พี่แต่ว่าพี่ว่าพี่เป็นคนให้ความรู้ ทำไมพี่เป็นคนเลวอย่างนี้
<laughs> เขาเรียกว่าเทคโทนิกทางสถาปัตยกรรมเข้าใจเปล่า หน้านายดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่คงไม่เข้าใจหรอกเนาะ ใช่ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยว ทิ้งก่อนไอ้ที่อยู่ในมือเนี่ยช่วยจัด lighting หน่อยครับช่วยปักโคมไฟหน่อยครับปักโคมไฟที่พื้นนะครับ
ไม่มีของเลยครับ
โอ้โห เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเสาต้องเป็นด้านนี้ป่ะพี่เสาต้องเป็นด้านสกัดป่ะ
ใช่ใช่
ต้องเป็นด้านสกัดนะ
ใช่ได้ได้
เพราะฝั่งนั้นเป็นอัฒจันทร์นี่ใช่ป่ะ หูอัฒจันทร์เจ๋งสัตว์
ใช่เหรอวะ
<laughs> กูว่าชมไปเรื่อยเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีควยเลย
กูว่าชมไปเรื่อยเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เอออัฒจันทร์ไม่มีควยอะไรเลย เฮ้ยแต่อัฒจันทร์พี่อยู่ได้ด้วยแรงศรัทธานะแม่งไม่มีเสาสักอัน
สุดยอด จะเปิดพิธีต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ๆใช่แล้วครับ
ทัวร์นาเมนต์ศักดิ์สิทธิ์ Mortal Kombat
ไอ้เหี้ยมีคนดูด้วยว่ะแต่ง
มาถึง
เนี่ยดูดิดูอัฒจันทร์ดิ
<laughs> เออมาเป็นคนดูจริงว่ะ เชี่ยคนดูมาแล้ววะ
เจ๋ง
คนดูมาแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ต่อยกันแม่งเดินออกไปแล้วอะ
<laughs>
ช้าช้าไม่รอแล้ว
เฮ้ยเหี้ยแม่งเริ่มขว้างของแล้วดูไม่พอใจ
โอเครุ่งเช้าพอดีทัวร์นาเมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของเราจะเริ่มแล้วนะ แมนแมนฟื้นเลือดก่อนนะ มีเลือดเท่าไหร่กันแล้วมั้ง กูมี57เลยว่ะกูมี57เลยอ่ะ
28ครับ
62
40
อ๋อโอเคใกล้เคียงใกล้เคียง <laughs> เอาอะไรมาใกล้เคียงวะ
ไป สองคนนั้นไปต่อยกันก่อนนะ
มา
มา ลงนวม ลงนวม
มามามา
เอาเลยหนึ่งสองสามต่อยกันนะครับคุณผู้ชมแรกระหว่างกะหรี่กับสุรเต้ย สุรเต้ยจะแพ้กะหรี่หรือไม่ เรามาดูครับตอนนี้กะหรี่วิ่งวน สุรเต้ยซัดโดนกะหรี่ไปหนึ่งดอกสุดโอ้โหแลกหมัดกันนวลเนียเลยนะครับ
เอ้ย อ้อย หูย เชี่ย skill
เฮ้ย
มันฝึกมาเยอะกว่าว่ะรู้สึกได้เลย
เออ แต่กะหรี่ติด critical นะเว้ย
skill หมัด <laughs> skill หมัดเสือเต้ยมันดุว่ะโอ้โห
โอเค เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮียบูทออ่ะ
เออเต้ยเจอกะหรี่แล้วเต้ยเอาจริงอ่ะ
<laughs> มามามา
ขอหน
อุ้ยัมีติดบล็อกว่ะมีติดบล็อก
กๆเจอกะหรี่แล้วขอหนักๆเจอกะหรี่แล้วขอหนักๆกะหรี่ยังไม่ยอมครับ อาศัยสวนได้อยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้กะลีล่วง
โอ้
เรียบร้อย มาครับพี่เต๋า
เชี่ย
มา
ไอ้เหี้ย
ถอดเสื้อเลยดีกว่า
ถอดแล้วถอดแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เขากลับมาดูดิเขากลับมาดูดิ
ไอ้เหี้ยไอ้ ศพกูที่ร่วงมาจากอันนี้แม่งคือแบบไอ้เหี้ย ยั้งหมาเลยอะเรียกได้ว่ายั้งหมาจริงๆอะ
เปิด
เราอบอุ่นร่างกายรออยู่
อ๋อ
อุ่นร่างกาย
วอร์มใช่ไหมวอร์ม
กาย ใช่ใช่วอร์ม
พี่จะเก็บหลุมศพพี่ไปยังอ่ะ
อ๋อ
โอเค
เออว่ะหลุมศพมันบังนะ เฮ้ยไม่ทิ้งไว้ก่อนดิเป็นอนุสรณ์เตือนใจพวกมึงไง สองคน <laughs> ว่าแบบ
แบบ อุทาหรณ์
อุทาหรณ์ไงว่าแบบ
ยืดกล้ามเนื้อก่อนยืดกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อ
มา
เดี๋ยวเจอแบบนี้นะโอเคนั่งดู
กรรมการยังไม่พูดกรรมการยังไม่ กดไอ้กดเตะกดไงวะ
เอ้าเป็นวิชาพี่
ไอ้เหี้ยบอกก่อนบอกก่อนไอ้เหี้ย
เจอ
เมาส์กลางพี่เมาส์กลาง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกระดิ่งแดงยิมผม
เอาใช่เหรอเพิ่งรู้ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้ว่าเตะได้
มามา
มา
กรรมการเอายัง
เริ่มเลย
เป่งๆมา
โอ้
เขากกหูกกหู
ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยกระทิงแดงยิ้ม ไหนใครกระทิงแดงยิ้ม
บล็อก
ไอ้เหี้ยไม่ไหว
โอ้โหโอ้ยโอ้ยเจ็บว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กระทิงแดงยิ้มเหรอกระทิงแดงยิ้มเหรอ เหี้ยเอ้ย นี่
โอ้โหดุดันดุดันเฮ้ยใช้ environment ให้เป็นประโยชน์เลยดิแบบพวก แบบ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หยิบไฟ
มาใช้ environment ให้เป็นประโยชน์มา
หยิบไฟมาปาใส่ตาอะไรเงี้ย เดี๋ยว ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยพี่ทรงผมเดียวกันล่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 
กูคนดูไอ้สัส เหี้ยกูคนดู โอ้ย
เฮ้ยคู่นี้ต่อยนานว่ะคู่นี้ต่อยนานจัดว่ะ
ทำไมมันต่อยนานจังวะ ดูเดือดจริง
เฮ้ย พี่เต๋ายอมเหอะยอมเหอะจริงขอ
เอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
กกหัวพี่
โอ้โห
เย็ดเป็ดเหลือ7ว่ะ
โอ้โหเอาวะเอาวะโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ย
โอ้ย
เหลือ6
โอ้ย teabag หน่อยเอา teabag หน่อย teabag หน่อย
เออ เยอะ
ถอดสายบัวถอดสายบัวให้ถอดสายบัวให้ เอามารอบชิง มึงรีบนั่งเลย
เหลือเหลือ7พี่
มึงรีบนั่งเลย
ไอ้เดี๋ยวกูเดี๋ยวเป็นคนเชียร์มวย
นี่อควาแมนต่อยกับแบล็คแพนเตอร์
ซ้ายมัดขวา มัดซ้าย
เออ
เชียร์มวยเชียร์มวยมัดซ้าย
โอ้โหดู
เอออัปคัดอัปคัด
กาดเขาแน่นจริงพี่
เอาวะเอาวะเอาวะ
เฮ้ยแต่ก็ทะลุกาดอยู่นะเว้ยทะลุกาดอยู่นะเว้ย
ต่อยหลัง
เอาวะ
เฮ้ย
อันนี้กรรมการ <laughs> ลิงไซส์เหรอ ลิงไซส์ลิงไซส์
ลิงไซส์
โอ้โหกูว่ายาวแล้วแอลกูว่าไม่ได้นอนแล้วล่ะ
เฮียเลือดแม่งรีเจนจนเต็มเลยอ่ะ
ตามึงโหลแล้วจริง เฮ้ยบวกกันหน่อยสิวะ
เอาไปไป
เฮ้ย
บวกอยู่ได้บวกอยู่
นี่คนดูเชียร์แล้วคนดูเชียร์แล้วไปเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
ไอ้ ต่อยแม่งเลยไอ้เหี้ยหลัง
เอาแม่งเลย
โครงสร้างแตกแม่งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสือใต้ อือ
เฮ้ยมีคนหนีว่ะมีคนหนี
โอ้โห จุกว่ะจุกแล้วว่ะ
ไม่น่าหมดไม่น่าหมด
เย็ดเท
เฮ้ย่โอ้โห
อือ
ได้แชมป์แล้วครับ
ยินดี
โอ
แชมเปี้ยนครับ
ด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
้
นอนนอน
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วย
โอ้โห ตัวมึงอย่างแข็งเลยตัวมึงอย่างแข็งเลยเหี้ยนอน
เต้ยเหมือนเต้นท่า robot อะ
แช่น้ำก่อนได้ไหมก่อนนอนก่อนนอน ไหนก็ออกกำลัง
เฮ้ยต้องไปอาบน้ำก่อน
ครับไหนๆก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าละ
เออ ไหน
อะ
เออ
เดี๋ยวผมหยิบผ้าเช็ดตัวก่อน
อาบน้ำกันหน่อยอาบน้ำกันหน่อย
เนี่ยพี่เอาผ้าเช็ดตัวมาแล้วเนี่ย
เอาไปตัวมาจะนอนต้องอาบน้ำหน่อย
นี่คือในชั้นอาบน้ำ
ใช่ บรรยากาศ
อย่าลืมปิด PVP นะครับ
<laughs> เพลิน
ออนเซ็นที่นี่จะมิดหัวนะ
อืม แช่แบบมิดหัว
<laughs> แต่ตรงนี้มีกฎการใช้งานนะครับห้ามเยี่ยวในบ่อครับ
ใช่ครับ
เออ
ห้ามฝ่าฝืนนะ
ต่อไปเป็นนัดชิงนะครับ ต่อยในน้ำครับ
โอ้โห
<laughs> โอ้ยเหี้ย
พอแล้วเหี้ย